โอ้แอบ โอ้พี่
ร้อน
ร้อน
อยากได้คำตอบแบบไหนจ๊ะน้อง
คำตอบเดียวจริงๆมีแค่ร้อนกับร้อนนะ ชอบสบายขึ้น
บิ๊กคนที่บิ๊กคนที่ ก็คงต้องกลับ แต่เขามีรถไง ไปแชร์
かわいい。
バイバイ กลับบ้านกันนะ
かわいい。バイバイ。あ、ちょうだいちょうだい。ちょうだいちょうだい。
นะคะวันนี้มาหานะ สนุกไหม อยากกลับบ้าน สนุกจริงนะ
เพลงสุดท้าย
รอบหน้ามาอีกไหม
ไม่พูดยังเขายังไม่ให้คำตอบ
อะไรนะ มีคนยุ่งเหรอ
นี่
โอปจ้า
เขาเรียก
โอปจ้า
ที่นั้นเรียก
In handshake event next week.
โอปจ้า
เอาไปสอบไม่ใช่เหรอเราอะ
แกล้งไอ้เจมันเลย
ไปสอบไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณค่ะ
เจบ๊ายบาย
รอบหน้ามาอีก
ที่ทูช็อตที่มีป้าค่ะมาหากัน
ได้มาไหมครับ
หมดแล้วเหรอ かわいい
นะคะขอบคุณค่ะ
かわいい。